สวัสดีครับ ผมชื่อพี่เป้นะครับวันนี้จะมารีวิว นี่นะครับ ทิวลี่ครับแต่รอบนั้นผมรีวิวไปรอบหนึ่งนะครับ ก็เป็นรสนี้แหละ แต่ว่าคนละรสกันนะครับ นี่เป็นรส เอ่อ เวเฟอร์ไส้ครีมเคลือบช็อกโกแลตอะไรเนี่ยครับ แต่เป็นแต่คิดง่ายๆดีก็เป็นรสช็อกโกแลตนะครับ อันนั้นเป็นรสครีมเนาะ ก็จะมากินกันนะครับนี่ ครับ โอ้ โหนะครับ เต็มเลยนะครับ ในข้างหลังนี้ก็มีที่ Facebook เลยนะ ตามสนุกครับ ทำคลิปนะครับ ก็ จะมารีวิวกินเนี่ยนะครับนะ ก็ แกะเลย จะไม่พูดทำทำเพลงอะไรแล้วนะครับ ทำ music เนาะ แล้วก็ไอคลิปกิน อย่าอย่าพึ่ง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 กิน กินเลยดีกว่า มีอารมณ์พูด อืม แล้วนั้นจะอร่อยกว่านะ วันนี้มันแบบช็อกโกแลตเยอะเกินอ่ะ อืม บอกก่อนนะครับ ว่า คลิปกินชีสบอลน่ะ ถ้าไม่ชอบดูจริงนะครับ ไม่ต้องเข้ามาดูเลยนะครับ เพราะว่าไอ้พวกเด็กกระโปรงหรือผู้ใหญ่กระโปรงที่มันเข้ามาดูแล้วก็ dislike นั่นน่ะ นะ แล้วก็ ถ้าถ้า ถ้าบอกน่าเกลียดบอกว่าไม่ทำเสียงจ๊อกแจ๊บกันอะไรน่ะ ก็ไปดูคลิปอื่นไปเลยไป ชิวๆเด็กโง่ไอเด็กกระโปกกระโถวอย เฮ้ย ครับนะ ก็ขอ ขอคุยกันตัวต่อตัวเลยนะครับนะ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ย ครับนะ แล้วก็พวกคน dislike คลิป Minecraft อะแล้วก็เซิร์ฟสเก็ตอะนะครับเซิร์ฟสเก็ตที่เขาต้องชอบกันนะ เพราะเขาฮิตกันไงนะครับ นะ ก็มากินกันเลยนะครับ ก็ทิวลี่ทวินนะครับ เหมือนเดิมนะครับ หวานจนเลี่ยนเลยนะเนี่ย อืม น่าจะได้ครับ นะ แล้วก็ไอ้พวกที่คอมเมนต์ด่า คอมเมนต์อะไรพวกเนี้ย ผมจะไม่ลบด้วย ไม่ลบด้วยนะครับ ไม่ลบด้วยโถ่ย ครับนะ ก็ใช้ได้ครับรสชาตินะ ก็ ตัดไปเลยแล้วกันนะครับนะเรื่องเมื่อกี้นะครับมากินกันดีกว่านะครับนะ ตัดเลย <laughs> ใช้มือตัดเอาก็ได้ครับเอามือตัดขนแกะ ก็ เฮ้ยครับก็แล้วมีเป็นสีแดงนะมันเป็นสีน้ำเงินนะครับ ถ้าก็ใช้ได้เนาะ ครับเน่เอาฟัน ฟันสวยยัง โอเคได้อยู่แล้วนะครับนะ ก็ โนหนึ่งแบรนด์อะไรนี่นะครับนะเดี๋ยวผมขอขึ้นไปเอาเอาน้ำก่อนนะครับ โอ้ย โอ้ยเมื่อยหายนะครับนะโอ้ ตัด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 โอเค เฟลดีทูตัด กินดีกว่าโอ้ เติมน้ำไม่ได้ทางภาษาเลยเนี่ย โอเค หายเลี่ยนแล้ว มากินอันต่อไปดีกว่า มาอันต่อมากันนะครับ จะสบายไปเลย โอ้เรียนจริงไม่ไหวนะครับเริ่มไม่ไหวแล้วพอดีกว่าแล้วฝืนนะครับนะ มาก็มาถุงที่สามกันนะครับนะก็มาถุงที่สามครับยังไม่กินนะครับเพราะว่ามันเลี่ยนนะครับก็ ก็คือมันเลี่ยนมากเลยนะก็คือรสชาติอะมัน คือชิ้นแรกชิ้นที่สองมันยังพอได้แหละแต่ชิ้นที่สามนี้ อยากกินเลยดีกว่านะครับนะ โอ้ย ก็ ต้องกินอย่างน้อยถุงเดียวก็พอแล้วนะครับนะ ก็รสชาติก็ใช้ได้นะครับพอได้อยู่นะครับหรือว่า ผมหล่อรสชาติเองนะแต่มันก็เลี่ยน ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ทิวลี่ทวินนะครับนี่ โอ้นะครับนะก็ผมขอมาตอนนี้ก็หายเลี่ยนแล้วกินดีกว่า อ่ะก็เป็นไงบ้างนะสวัสดีบ้างนะมีแค่นี้ครับถ้าชอบก็อย่าลืมกด ไลค์ถ้าชอบมากๆก็อย่าลืม subscribe แล้วก็ซ้ำเติมกดกระดิ่งด้วยนะครับนะแล้วก็กดแชร์แล้วก็ dislike ให้น้อยๆหน่อยนะครับนะแล้วก็ไลค์ให้มากๆหน่อยเยอะๆเลยเยอะๆเยอะๆเลยนะครับนะ ก็ถ้าไม่ชอบดูจริงก็ dislike ให้น้อยๆนะครับนะแล้วก็ไม่ต้องดูเลยก็ได้นะครับนะปิดคลิปไปเลยนะครับ แล้วก็ ก็มีแค่นี้ดีกว่านะครับอ่ะก็สวัสดีครับบ๊ายบาย